สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผม BonusBoo ครับ วันนี้ผมมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆครับ มาแบ่งปันกันในเกม Call of Duty Warzone ครับ เกม Battle Royale เกมใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกมาเลยครับ อย่างแรกครับ สิ่งที่ควรทำที่สุดก่อนเข้าเกมเลยครับ คือการจัด loadout ครับ ในแมตช์ครับ เมื่อเรามีเงินถึง หกพัน เมื่อไหร่ครับ เราสามารถซื้อ loadout drop ได้ครับ สิ่งที่ได้ครับคือชุดปืนที่เราจัดไว้ครับ ทั้งปืนทั้งระเบิดทั้ง perk ครับ มาหมดเลยครับ และเป็นวิธีการเดียวด้วยครับ ที่ทำให้เรามี perk ติดตัวครับ ที่สำคัญครับ คนใน squad ของเราครับสามารถใช้ร่วมได้ด้วยครับ สิ่งนี้ครับทำให้เราได้เปรียบศัตรูพอสมควรเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ เราเอา skill Ghost ไปครับ เราสามารถหลบ ยู เอ วี ของศัตรูได้เลยครับทำให้ตัวเราไม่ไปปรากฏใน minimap ของศัตรูครับ หรือในช่วงท้ายเกมครับ เราเอาปืน เอส เอ็ม จี หรือ shotgun ครับ มาบวกระยะประชิดครับ ซึ่งทำให้เรามีโอกาสชนะมากขึ้นครับ ต่อมาครับ ระบบเกราะครับ เกราะของเกมนี้ครับ เริ่มต้นเราโดดจากเครื่องบินมาเราจะมีเกราะติดตัว สอง หลอดครับ หนึ่ง หลอดรับ damage ได้ประมาณ ห้าสิบ damage ครับ สามารถเก็บเกราะได้สูงสุด ห้า อันครับ และใส่สูงสุดได้ที่ สาม อัน เกราะจะรับ damage ได้ตั้งแต่หัวถึงเท้าเลยครับ แต่ damage จากการยิงหัวครับจะแรงมากครับ snipe ครับสามารถยิงหัวนัดเดียวทำให้ศัตรูล้มได้เลยครับ สรุปสั้นๆครับ เรามีเลือด หนึ่งร้อย ครับ ในตอนเริ่มต้น เกราะ สาม อันครับ รวมกันเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ รวมกันรับ damage ได้ สองร้อยห้าสิบ ครับ ถ้าเรายิงศัตรูที่ไม่มีเกราะในระยะประมาณ สามสิบ เมตรครับ ปืนส่วนใหญ่ในเกมจะยิงศัตรูล้มได้ประมาณ สามถึงสี่ นัดครับ แต่ถ้าศัตรูใส่เกราะครบ สาม หลอดครับ อาจจะใช้ หกถึงสิบ นัดครับ เป็นจำนวนนัดที่ดูค่อนข้างเยอะครับ แต่การยิงหัวครับก็จะช่วยทำให้ศัตรูล้มเร็วขึ้นครับ เราสามารถหา skill เช่น Dead Silence หรือ Stopping Power ครับ ได้ในกล่องต่างๆใน map ครับ Stopping Power ครับสำหรับผมค่อนข้างมีประโยชน์ครับ เพราะทำให้ปืนแรงขึ้นครับ แม็กหนึ่งนี่สามารถล้มได้ตัวถึง สอง ตัวครับสำหรับท่านใดที่ยิงหัวไม่แม่นครับ skill นี้ยิงตัวได้สบายเลยครับ ต่อมาครับ เกี่ยวกับชุดแต่งปืนใน loadout ครับ สิ่งเหล่านี้ครับตอบค่อนข้างยากครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หลาย ๆ อย่างด้วยครับ เช่น Thermal Scope กับ Infrared Scope ครับ เป็น scope ที่ใคร ๆ หลายคนนิยมใช้ครับ เป็น scope ที่ทำให้เห็นศัตรูค่อนข้างง่ายครับ แต่ข้อเสียครับ คือมันไม่สามารถมองทะลุกระจกได้ครับ แต่ถ้าเราสามารถขึ้นที่สูงได้ครับ เช่นดาดฟ้าหรือยอดเขาครับ ใช้ยิงได้สบายมากเลยครับ สิ่งที่ระวังครับ การทุบกระจกครับ เกมนี้ครับ การทุบกระจกครับ หน้าต่างมันแตกไม่หมดครับ ถ้าศัตรูตาดีๆครับ สามารถมองเห็นได้ชัดเลยครับ อาจจะทำให้เราโดนเปิดจุดได้ง่ายขึ้นครับ แต่ยังไงครับ การใช้ scope ไหนครับ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับ แต่สำหรับ sniper ครับ Thermal Scope นี่ผมแนะนำครับ ควรมีติดไว้เลยครับ การซูมเข้าป่านี่มองเห็นได้ชัดเจนเลยครับ ต่อมาครับสถานที่ drop ของดีครับจากการหาข้อมูลหลาย ๆ ที่ครับ สถานที่ไม่ค่อยสำคัญครับสำคัญที่เงินอย่างเดียวเลยครับ เราต้องทำวิธีไหนก็ได้ครับหาเงินซื้อ loadout หรือ killstreak ให้ไวที่สุดครับ กล่องที่หาได้ตาม map นั้นครับก็จะ drop พวกของฟ้าของเขียวครับที่ติดอุปกรณ์ให้เรานิดๆหน่อยๆครับเอาไว้ให้เราเอาตัวรอดในช่วงต้นเกมเฉยๆครับ ต่อมาครับ killstreak ครับเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับไม่ว่าจะ drop จากศัตรูหรือซื้อครับควรมีไว้ในครอบครองครับไม่ว่าจะเป็น ยู เอ วี ครับ Air Strike หรือ Cluster Strike ครับสำคัญมากครับเพราะส่วนใหญ่ครับศัตรูครับ
ซ้ายหรือ
อาจจะไม่ได้เก็บหรือซื้อ loadout ทุกคนแน่ๆครับดังนั้นครับพวกเขาจะไม่มี skill Ghost ครับที่ทำให้ ยู เอ วี มองไม่เห็นครับส่วนพวก Strike ครับเราก็สามารถใช้เคลียร์พื้นที่ด้านหน้าได้ครับเช่นโดนศัตรูดักอยู่ไม่ให้เข้าวงอะไรประมาณนี้ครับ ควรมีติดตัวไว้เสมอเลยครับสำหรับ killstreak
วงเดินแล้วครับ ไป ยู เอ วี ไป ไปไป execute มันหน่อย ของคนทำอะไร execute ได้ไหม
ต่อมาครับ ระบบการตายของเกมนี้ครับถ้าเกิดเราตายก่อนวงที่ห้าจะเริ่มต้นครับเกมจะส่งเราไปที่กูแลกครับหรือเรียกสั้นๆว่าคุก โดยการส่งเราไปเล่นแมตช์ดวลหนึ่งหนึ่งครับชนะเพื่อให้ได้สิทธิ์กลับมาเล่นต่อครับที่สำคัญถ้าเราตายกับเพื่อนครับสิ่งที่เราได้เปรียบคือครับขณะเราดวลครับเพื่อนเราสามารถบอกจุดศัตรูได้จากด้านบนครับทำให้เราหรือเพื่อนครับมีโอกาสรอดมากขึ้นครับใครที่รอดครับก็สามารถออกไปซื้อเกิดให้เพื่อนได้ครับถ้าเกิดมีบางคนไม่รอดออกจากคุกครับ ต่อมาครับระบบการโดดร่มครับ
กด spacebar
เกมนี้ครับระบบการโดดร่มค่อนข้างแปลกครับสำหรับคนที่เคยเล่นเกมอื่นๆมาก่อนครับจะค่อนข้างงงๆครับวิธีการดิ่งให้ถึงพื้นไวที่สุดครับก็ไม่ยากครับมองพื้นแล้วกด W ค้างเลยครับสิ่งสำคัญครับอย่าลืมกดกางร่มนะครับยิ่งกดใกล้ยิ่งถึงพื้นเร็วครับแต่ต้องกดให้ทันนะครับสำหรับผมครับ สิบถึงสิบห้า เมตรครับกำลังดีครับถ้าใกล้กว่านั้นอาจจะกดไม่ทันได้ครับถ้าใครอยากให้ไกลก็กดกางร่มสลับกับตัดร่มครับจะเพิ่มระยะได้พอสมควรเลยครับ ระบบพาหนะครับเกมนี้ครับมีพาหนะด้วยกันห้าแบบครับ เอ ที วี ครับ Tactical Rover ครับ เอส ยู วี Cargo Truck แล้วก็ Helicopter ครับ คำแนะนำของผมครับใช้เมื่อยามจำเป็นจริงๆครับเกมนี้ครับเมื่อขึ้นยานพาหนะครับเราจะปรากฏแผนที่โดยอัตโนมัติเลยครับค่อนข้างตกเป็นเป้าของศัตรูง่ายๆครับถ้าจำเป็นจริงๆผมแนะนำให้ใช้เฮลิคอปเตอร์ครับ แต่ข้อระวังครับ เราจะตกเป็นเป้าใหญ่ครับและทุกคนที่อยู่ใกล้ๆจะมองเห็นเราได้ง่ายครับ
เฮ้ยโดนโดนโดนผมโดนผม
แต่ถ้ากำลังหนีวงครับมีอะไรใกล้ๆครับรีบขึ้นเลยครับเกมนี้วงแรงมากครับไปลุ้นโดนยิงเอาข้างหน้าจะดีกว่าตายวงครับต่อมาครับระบบภารกิจในโหมด Warzone ครับเป็นแหล่งหาเงินชั้นดีเลยครับการที่ทำภารกิจเสร็จเราจะได้รับรางวัลตอบแทนเป็นเงินและของต่างๆครับภารกิจก็จะมีครับ Capture Domination ครับ loot กล่องและก็ให้ค่าศัตรูที่กำหนดครับ ภารกิจให้ค่าศัตรูที่กำหนดครับค่อนข้างมีประโยชน์เลยครับ ตัว quest ครับจะบอกตำแหน่งบริเวณของศัตรูใน minimap ครับโดยมีวงสีเหลืองปรากฏขึ้นครับทำให้รู้ว่าศัตรูอยู่ในบริเวณนั้นครับเราสามารถใช้ quest นี้ให้เป็นประโยชน์ได้ครับได้ทั้งค่าและได้ทั้งเงินเลยครับ โอเคครับสิ่งที่เราควรรู้เบื้องต้นก็ จะมีประมาณนี้ครับเรามาดูข้อระมัดระวังกันดีกว่าครับ อย่างแรกครับอย่ามองข้ามของที่ drop จากศัตรูครับที่ทับๆกันอยู่บนพื้นครับในนั้นอาจจะมีเช่นหน้ากากกันแก๊สครับหรือพวก killstreak ครับเก็บให้หมดครับเป็นสิ่งค่อนข้างสำคัญมากครับ จงระวังวงแก๊สให้มากครับถึงเราจะมีหน้ากากครับแต่เราสามารถกันได้เพียงแค่ประมาณสิบห้าวินาทีครับและเกมนี้ไม่มีของเติมเลือดนอกจากเข็มฉีดยาครับและเราสามารถพกได้เพียงแค่สองอันเท่านั้นครับพยายามหาทางเข้าวงให้ไวครับจะดีที่สุดครับ สุดท้ายครับถึงเงินจะสำคัญที่สุดครับจงอย่าเก็บไว้กับตัวครับจงใช้ซื้อทุกอย่างที่มีครับอย่าให้เหลือครับ โอเคครับสิ่งที่เราควรรู้เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้ครับถ้ามีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับและตอนนี้เกมก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ยังมีอะไรให้ทีมพัฒนาต้องปรับปรุงอีกหลายอย่างครับ ในอนาคตจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผมก็จะมาทำคลิปอัปเดตข้อมูลให้เรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับอยากให้ทำข้อมูลเกี่ยวกับอะไรพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ครับขอให้ทุกท่านได้ขึ้นไปนั่งฮอครับสวัสดีครับ